เจริญสุขเจริญในธรรมนะ วันนี้ เจริญกายเจริญจิตด้วย ถ้ามันเป็นไปได้ ทั้งสองอย่าง จะเป็นลาภอันประเสริฐเลยนะ ก็คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พระพุทธเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา คุณงามความดีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ก็เป็นที่พึ่งของเรา การดำรงชีวิต ต้องอยู่กับธรรมะนะ ต้องอยู่ด้วยเหตุผล ได้เหตุผลเหตุผลอะไร เหตุผลการที่อยู่ในโลกอันนี้หนึ่งเราไม่ได้อยู่คนเดียว แน่นอนเลยนะเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีพี่มีน้อง มีญาติมิตรสหาย มีเพื่อนพ้องน้องพี่ มีสัตว์เกิดขึ้นมาร่วมโลกเดียวกัน อยู่ร่วมโลกเดียวกันอยู่พื้นแผ่นดินอันนี้ ต้องเข้าใจตัวเองเนาะ เข้าใจตัวเองแล้วเข้าใจคนอื่นด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าเข้าใจตัวเองก็พอแล้ว มันไม่ใช่นะ เข้าใจตัวเองนะ เข้าใจตัวเองว่า หัวจิตหัวใจ เขาเรียกว่าก้นบึ้งหัวใจ หัวจิตหัวใจเข้าใจธรรมะไหม ถ้าอยู่ไม่มีธรรมะ อยู่ เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนคนอื่น ก็ต้องรักษานะ ถือมัน เข่งขึ้นเข้มขึ้นก็ได้ รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย รักษากายวาจาใจกายไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร ใจ ไม่ได้สั่งให้กายไปทำความชั่ว อย่างนี้เป็นต้น เราต้องบังคับกายให้ได้นะ เอาหัวจิตหัวใจเราบังคับกาย ให้อยู่ในกรอบ ของศีลของธรรมของคุณงามความดี ชี้แจงว่าที่วัดบึงก็มีพระเณรจำพรรษา ทั้งพระทั้งเณรก็ เกือบ20 รูป แต่จะบวชเพิ่มอยู่นะ เกือบ20 รูปนั่นเอง ทั้งพระทั้งเณร ทั้งฆราวาสทั้งอะไรด้วย รวมก็หลายชีวิตด้วยกันนะ รวมทั้งสัตว์ สัตว์โลกผู้น่ารักนะสัตว์โลกผู้น่ารัก พวกสัตว์โลก พวกหมาพวกแมวอะไรลักษณะ แมวก็มีน้อยอยู่แล้ว แต่คนก็เยอะ และถือว่าหลายชีวิต ก็มีอยู่บ้างประปราย ไม่ได้มากมาย แต่ก็อยู่กันได้ เพราะว่าพระเณร ในมาบวชในพระศาสนาเนี่ย เป็นผู้สันโดษมักน้อย ไม่ใช่มาเพิ่มความโลภ ไม่ใช่มาเพิ่มความมักมากอะไรนะ ความมักมากไม่ใช่สมบัติของผู้ดีนะ ความมักมากไม่ใช่สมบัติของผู้ดี ความโกรธ โกรธตัวเองโทษตัวเอง ยังดีกว่าโกรธคนอื่นโทษคนอื่นนะ ก็อย่างที่หลวงพ่อบอก ถ้าโกรธคนอื่น โกรธคนอื่น โกรธเพราะเหตุอะไร เกลียดเขาเพราะเหตุอะไร สัตว์โลกที่เกิดมาร่วมโลกเดียวกันก็เหมือนกัน เกลียดเขาโกรธเขาเบียดเบียนเขาเนี่ย เขาต้องการไหมเขาไม่ต้องการ สัตว์ในโลกนี้เกิดขึ้นมาก็ ต้องการความ สุข ต้องการความสบาย ไม่ต้องการให้ใครเบียดเบียน ไม่ต้องการให้ใคร รังแกและเบียดเบียน อย่างนี้เป็นต้น แน่นอนที่สุด ชีวิตของสรรพสัตว์ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ชีวิตของสรรพสัตว์ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวโต มีแข้งมากขามากเลย มีแข้งมากขามาก รักสุขเกลียดทุกข์ เช่นกันทั้งนั้นเลย แต่ทำไมต้องไปยัดเยียด เราต้องทำไมต้องไปยัดเยียดให้เขาว่า ยัดเยียดความทุกข์ให้แก่คนอื่น ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ทำไปแล้ว ถ้ามาคิดได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่ เพราะภัยพิบัติในชีวิตมันมีอยู่แล้ว ภัยพิบัติในชีวิต เราไม่ต้องการไม่ปรารถนาเรื่องความทุกข์อย่างเป็นต้นเจ็บไหม มีคนป่วยไหมมีคนตายไหม มีคนสมหวังไหม มีคนผิดหวังไหม อย่างนี้เป็นต้น มีคนแก่ไหมมีเด็กไหม ถามแล้วไม่ต้องการคำตอบก็ได้ มันคำตอบมันอยู่ในตัว คำว่ารักสุขเกลียดทุกข์ก็เช่นกัน แต่สิ่งที่เราเกลียดที่สุดเราไม่อยากได้เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บหัวปวดท้องทั้งหมด ไม่มีสัตว์ตัวตนไหน ต้องการ แต่มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะ เป็นตามหลักความจริงที่เราจะต้องได้รับ ไม่ว่าพระเณรเถรชีอะไรทั้งหมด จะสูงศักดิ์ ตำแหน่งหน้าที่เกียรติยศ มีลาภขนาดไหนมียศขนาดไหนก็ช่าง ก็อยู่ภายใต้ กับสิ่งเหล่านี้แหละ ตามหลักความจริงเนี่ยที่มันงอกครอบงำเราอยู่ป่วย ที่สุดของมันเศรษฐีก็ตายคนจนก็ตาย คนรวยก็หิวคนจนก็หิว ถ้าหมดแต่เอาแต่ใจตัวเองทีนี้ หิวแล้วอาศัยคนอื่น โมโหหิวก็ลำบากนะ คนทำก็ทำคนเตรียมก็เตรียมนั่นเตรียม คนเตรียมก็เตรียมอย่างนั้น คนรอกินกลับโกรธให้กับคนเตรียม คนเตรียมการ ไม่ทันใจอย่างนี้เป็นต้น เราต้องฝึกเราต้องฝึกใจฝืนใจมีความอดทนนะ ความอดทนอดกลั้น ก็เป็นสมบัติของผู้ดี คุณงามความดีเป็นสมบัติของผู้ดีแน่นอน คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานแน่นอน ไม่ใช่เกิดขึ้นมาทำความชั่วเป็นผลงานของ มนุษย์เราไม่ใช่นะอันนั้นเป็นลักษณะที่ไปทำตามความอยาก ความคิดเฉยๆบางคนก็มีความสุขใจ เพราะได้ด่าคนอื่น มันใช่ไหมนะ บางคนมีความสุขใจ เพราะ เขาบอกว่า ได้เกลียดเขาได้โกรธเขาได้นินทาเขาในลักษณะ มันจะใช่ไหมนะ มันไม่ใช่ความสุข มันไม่ใช่ความสุข เดี๋ยวความทุกข์ก็ตามมา เหมือนกับเราเกิดขึ้นมาเนี่ย ทุกโทษในการเกิด เดี๋ยวความทุกข์ก็ตามมา เดี๋ยวความทุกข์ก็ตามมา ตามมาแน่นอน แน่นอนเลยนะอย่างนี้เป็นต้น เราต้องมาทำความเข้าใจ ให้มันลงตัวเลย ให้มันลงตัว เกือบทุกครั้งเกือบทุกคราว คราวนี้และคราวหน้า คราวนี้นะคือปัจจุบัน คราวนี้แหละมันจะเป็นนู้นมันจะเป็นอดีตไป เป็นอดีต คราวนี้แหละมันจะ ที่สุดมันก็ขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไป ปัจจุบันจะกลายเป็นอนาคต ปัจจุบันจะกลายเป็นอดีต อดีต ที่ควรทรงจำ ที่เราจะ ควรจำเอาไว้ ในหัวจิตหัวใจ จำไว้ในสมอง คิดถึงเมื่อไหร่ก็ดีใจ ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้นนะยุ่งนะ ไม่คิด บางที ไม่คิดคิดอย่างอื่นแทรกเข้าไปไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ครอบงำอยู่ในหัวจิตหัวใจเพราะว่า เราสร้างเอาไว้ เราสร้างกรรมดี มันก็ให้ผลดีแก่เรา ถ้าเราทำกรรมชั่ว จำไม่รู้ลืมเลยอย่างเป็นต้นจำไม่รู้ลืม ขณะที่จำไม่รู้ลืมเราจะไปทำเพิ่มไหมล่ะ เราเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า เราเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า เหมือนกับเขาว่า เทน้ำเก่าทิ้ง เติมน้ำใหม่เข้าไปซะบ้าง เทน้ำเก่าทิ้ง น้ำในขวดในแก้ว ถ้าไม่ยอมเททิ้งนะยุ่งเลยนะ ของเก่าบางสิ่งบางอย่างยังโละเลย ถ้าไม่โละก็เต็มหมดเลย แต่ความโลภแล้วเนี่ย ความโกรธความหลงเคยลดลงบ้างไหมล่ะ เคยละบ้างไหมคิดว่าจะเลิกไหม ถ้าคิดได้อย่างนี้ก็เป็นกุศลแล้ว เป็นบุญแล้วถ้าคิดได้ ที่สุดของมันเราทำได้ทีนี้ ภูมิใจที่สุดเลย ภูมิใจที่สุดเลย ยังไงยังไงนะมีมากแค่ไหนก็กินแค่อิ่ม กินแค่อิ่มไปวันๆนะ กินแค่อิ่มไปเมื่อๆอย่างนี้เป็นต้น แต่หัวจิตหัวใจโอ้โห มันจะกินนะกินให้หมดเลยนะ ตอนที่มันหิวเนี่ยโอ้ย จะกินได้มากๆเลยกะเป็นลักษณะความรู้สึกอย่างนั้น กินไปกินไป บางที กินทั้งก็ความโง่ครอบงำเลยนะ บางคนโอ้ยเข้าใจว่าตัวเองไปอิ่มคำสุดท้ายนั่น ไม่ใช่ มันก็อิ่มไปเรื่อยนั่นนะ ในเมื่อเราหิวใช่ไหม ง่ายๆเลย เราก็อิ่มไปเรื่อยอิ่มไปเรื่อยตั้งแต่คำแรกนั่นนะ ตั้งแต่เคี้ยวตั้งแต่เกินไปเกินไป ไม่นานอิ่มแล้ว ก็ ไปย่อยทีนี้ ไปย่อย ในกระเพาะของเราก็กระจายไปเป็นเลือดเป็นอะไรหล่อเลี้ยง ตรงนี้ ถ้าตรงไหนมันสะดุดก็ยุ่งเลยทีนี้ ท่อน้ำเลี้ยงก็ว่าท่อน้ำเลี้ยง อีกอย่างก็ไม่เส้น เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเรา เส้นเลือด ยังมีเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดน้อยเส้นเลือดฝอยนะ ไปหล่อเลี้ยงเช่นต้นไม้ก็เหมือนกัน น้อยมากที่ไม่มีรากแก้วเนี่ย ส่วนมาก ไม้ยืนต้นก็มีรากแก้วอยู่แล้ว ถ้าไม่มีรากแก้วก็ยุ่งเลย มีแต่รากฝอย ต้านลมไม่อยู่ไปแล้ว คนเราก็เช่นกัน ชีวิตของเรายังภัยพิบัติรอบด้าน ภัยพิบัติรอบด้านเลย รอบด้านจริงๆนะ ชีวิตมันก็เดินอยู่ ปากเหว ชีวิตมันก็เดินเหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างนี้เป็นต้น เราทำความเข้าใจได้หรือยังแล้วว่าความจริงมันเป็นลักษณะอย่างนี้ จริงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่เราจะฝืนความจริง เราจะไปดื้อรั้น ไม่ยอมรับความจริง เกิดขึ้นมาก็ต้องตาย เกิดขึ้นมาต้องตายเกิดขึ้นมาต้องเจ็บบ้างนี่ต้องเจ็บ เกิดขึ้นมาอยู่นานก็ต้องแก่ บางทียังไม่แก่มันเจ็บนะเนาะ มันเจ็บก่อนแก่เลยซ้ำไป เจ็บสองอย่างนะ บางทีเจ็บใจหนักเลยโอ้เจ็บใจอย่างหนักเลย แต่ว่าแถมด้วยกายด้วยทีนี้ กาย มันก็จ้องที่จะเจ็บอยู่แล้ว เจ็บกายแล้วก็เจ็บใจ ถ้าเจ็บกายเอาอะไรเข้าไปแก้ ถ้าเจ็บกาย เจ็บกายมันเป็นแผล มันเป็นแผล ก็อาศัยยาสมานแผลใช่ไหมล่ะยาทาแผลทาโน่นทานี่ ถ้าเจ็บใจ เอาอะไรเข้าไปทานะ ถ้ามันเจ็บใจ แผลในหัวใจ แผลในหัวใจ ลึกเหลือเกิน ลึกเหลือเกิน คิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น มันเป็นแผลในหัวจิตหัวใจนะอย่างยกตัวอย่างโกรธคนอื่น โกรธคนอื่น จิตใจแล้วก็บ้าๆบอๆเหมือนกันนะ บางทีเกลียดพ่อ ก็พลอยเกลียดลูกไปด้วย เกลียดลูกไปด้วย เกลียดแม่ก็คอยพลอยเกลียดพ่อไปด้วย อย่างเงี้ย เกลียดลูกเขาพลอยเกลียดทั้งชาติทั้งตระกูลทั้งสนะ ทำไมจิตมันโง่อย่างนี้เนาะ คำว่าขอโทษอยู่ตรงไหนเนาะคำว่าขออภัยอยู่ตรงไหนเนาะ เวลานั้นก็ขอขมา ล่วงล้ำ ล่วงล้ำ ทำให้หัวใจหัวจิตหัวใจอึดอัดฝืดเคืองก็ดี ทำให้กาย เจ็บก็ดีเลยก็ดี ที่สุดของมัน มันผลเป็นผลพลอยได้ หัวจิตหัวใจเจ็บไปด้วย อภัยกันได้ไหม ในสิ่งที่ควรอภัย แต่บางทีไม่ใช่ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ใช่ทุกเรื่องนะ เรื่องบางเรื่องอย่างยกตัวอย่างกรรมเนี่ย เราจะยกกรรมให้แก่ใครก็ไม่ได้ เขาทำดีจะไปยกกรรมชั่วเขาก็ไม่ได้ เขาทำดี ถ้าเขาทำชั่วอยู่ เราจะเอากรรม ดีไปแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ ยกเว้น บุคคลคนนั้น ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ทำชั่วกลับมาทำดี แค่นั้นแผลก็ยังมีอยู่นะต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ลบล้างนะเราหยุดไง มันกับน้ำมันเสียเราเททิ้งเอาน้ำใหม่เข้าไปแทนที่อย่างนี้ อันนี้ก็เช่นกัน การกระทำที่ทำมาโอ้ไม่เป็นประโยชน์เลย มีแต่เบียดเบียนคนอื่นมีแต่ให้ทุกข์แก่คนอื่น ที่สุดของมันก็ให้ทุกข์แก่ตัวเองด้วย ไม่ยอมลดยอมละไม่ยอมเลิก อันนี้ยุ่งเลยนะ อันนี้ยุ่งเลย ขอให้ทำความเข้าใจว่า เกือบทุกอย่าง เกือบทุกเรื่อง เรื่องอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้เป็นอย่างนี้ บางที เราก็ยังบอกโอ้ยเนาะ เกิดขึ้นมาเนี่ย ปลูกเขาว่าปลูกข้าวย่อมจะได้ข้าว ปลูกพืชชนิดใดหว่านพืชชนิดใด ย่อมได้ผล กับพืชชนิดนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นสัจธรรมของมันอยู่ในตัวความจริงมันเป็นลักษณะอย่างนั้น ไม่ใช่ปลูกข้าวได้ลูกตาลนะ อย่างนี้เป็นต้น ไปปลูกต้นหมาก ได้มะพร้าวก็ไม่ใช่ มันก็ไปตามลำดับขั้นตอนของมันไปตามขั้นตอนทืด สร้างเหตุยังไง ย่อมจะได้ผลอย่างนั้น อันนี้ก็เช่นกันเลยนะ เราทานไปทานไปทำโน่นทำนี่ พื้นแผ่นดินนี่มีคุณค่า เราอยู่ได้เพราะพื้นแผ่นดินใช่ไหม เราไม่ได้ เอาพื้นแผ่นดินมากินโดยตรง แต่เราปลูกต้นไม้ผลไม้ปลูกโน่นปลูกนี่ทำไร่ทำสวน ปลูกข้าวปลูกอะไร เป็นแหล่งเก็บกักน้ำอะไรบ้าง แล้วก็มาใช้ในทางที่มันเป็นประโยชน์นี่ อย่างเงี้ย มันเกิดประโยชน์แล้วล่ะ แต่เรารู้จักคุณค่าของผืนแผ่นดินไหมล่ะ รู้จักตอบบุญแทนคุณของผืนแผ่นดินไหมล่ะ แล้วรู้จักที่สูงที่ต่ำรู้จักบาปบุญคุณโทษไหมล่ะ รู้จักผู้มีพระคุณไหมล่ะ เราต้องตอบแทนไหมเนี่ยอย่างเงี้ย กตัญญูกตเวทีกตัญญูกตเวที รู้คุณ กตัญญูรู้คุณ แล้วก็ตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนบุญคุณ ด้วยวิธีการยังไง อย่างน้อยๆเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปเยี่ยมไปเยือนถามไถ่ถามข่าวถามคราวอะไรสัก ถ้าในโลกนี้เนาะหลวงพ่อยังคิดว่า ถ้าสมมติเราไปเสกได้สวดได้ เสกให้คนหายป่วยได้ เสกให้คนหายปวดหายเจ็บ ถ้าหายตายเนี่ยคงจะไปขัดกันวุ่นวุ่นวายเลยเนาะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครจะเป็นผู้วิเศษวิโส ที่จะมาเสกคาถาไม่ให้สัตว์โลกนี้ตายไม่ให้ตาย ถ้าสมมุติไม่ให้ตายจริง ธรรมชาติ เนี่ย ที่สั่งขึ้นมาเกิดที่จะโง่ไหมล่ะ ถ้าเกิดไม่แต่เกิดอย่างเดียวไม่มีตาย ไม่แต่เกิดมาเรื่อยไม่มีตาย แย่เลย ถ้างั้นก็คงเป็นประมาณว่า ในเมื่อมีเกิดแล้วจำนวนเท่านี้ บังคับเลยทีนี้ กำกับเลยให้เกิดได้แค่นี้ ถ้าเกิดมากกว่านี้มันจะล้นแผ่นดินมันจะมากกว่า แต่มันมีเกิดแล้วก็มีตายไง มีทดแทนอะไรลักษณะนี้ สำหรับคนที่เข้าใจอยู่แล้วมีพื้นฐานอยู่แล้วจะในพรรษานอกพรรษาก็ดีจะเป็นกลางวันกลางคืนก็ดีอะไรก็ดี หัวจิตหัวใจ การกระทำ มันไม่ใช่ได้เพิ่งแปลกนะ วันไหนๆก็สำคัญทั้งนั้นแหละ สำคัญ จะเป็นกลางวันกลางคืนวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อะไรก็ช่างเถอะ สำคัญ ในหัวจิตหัวใจของเรานี่นะ วันไหนเราก็ทำดีนะ ถ้าบอกว่าวันไหนวันไหนทั้งกลางวันกลางคืนเราก็ทำชั่วนี่แหละ มันจะเกิดความดีได้ยังไง มีความสุขด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ วันนี้น้องพ่อลาไปก่อน ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้า ตลอดปีตลอดไปตลอดพรรษา ตลอดภพตลอดชาติด้วยถ้าเป็นไปได้ มีความสุขกันทุกท่านหน้าเนาะ สาธุสาธุสาธุ